ลุ้นกันว่าจะตรงกับทะเบียนรถไหม หลายคนชอบลุ้นกันเหลือเกิน ไหมมีเลขไหม
โอ้
อ้าว
สวัสดีทุกคนทุกท่านนะเราวันนี้เรา
694
มาเจอนะครับ พี่โจธนินทัศน์ภูแก้วนะครับ ในนามบก.สุ รินทร์นิวนะครับบก.สุรินทร์นิวหรือ เป็นผอ.สุรินทร์นิวนะครับทุกคนนะครับเป็นบก.ด้วยนะครับวันนี้มามอบรถตู้ให้ ทีมสังขะนะครับ สังขะ ทีมสังขะนะครับเพื่อช่วยเหลือเรามาดูตัวเลขรถคันนี้รถตัวเลขอะไรนะครับไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับคุณผู้ชมครับ
นี่
บอกอันนี้ 6116อาจารย์ไทยเยบอกแล้วเนี่ยอาจารย์
ใช่
คันที่8รออยู่ใช่ไหมอาจารย์บอกว่าคันที่8รออยู่
ใช่
มาดูทะเบียนต่ออีกรอบนึงอยู่ประมาณนี้แหละเนาะอยู่ประมาณนี้ใช่ไหม ก็ไปดูสูตรคิดสูตรคำนวณกันอีกรอบอีกหนเนาะ ว่ามันจะใช่หรือไม่
อ่า
ครับ มาดูกัน
จุดสังขะ เดี๋ยวทางนู้นเชิญพี่พลหน่อย
ไปทางไหน
ก็ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะที่ร่วมทำบุญมานะคะอนุโมทนาสาธุนะคะวันนี้บุญสำเร็จแล้วนะคะ006เคยปฏิบัติหน้าที่แล้วนะคะ1ครั้งนะคะ วันนั้นหวยออกทั้งวันเลย
นั่น
นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะคะแคล้วคลาดปลอดภัยอายุมั่นขวัญยืน
บุญสำเร็จได้ด้วยการโมทนา
ทำสิ่งใดขอให้สมปรารถนาค่ะ
บุญสำเร็จได้ด้วยการแบ่งปันเนาะ
ก็ขอ
สาธุกับทุกคนทุกท่านด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ก็จะได้ช่วยเหลือ
ครับ เปิดหน่อยเนี่ย
คนลำบากยากไร้นะคะ
เปิดหน่อยฮะ
ต่อไป
ก็นะไว้ช่วยคน ลำบากคนยากไร้ยากจน เพราะว่า ศพ หนึ่งศพก็จะใช้ผ้าห่อศพ3ผืนห่อท่อนบนท่อนกลางท่อนล่าง อันนี้ผู้ใหญ่ใจดีนะอันนี้ ตลาดไทยนะ แคนตาลูปคุณอ้อยนะ
อันนี้เรา
คุณอ้อย มนฤดีสังมงคลบริจาคมา1ใบ 2,000 บาทนะแล้วก็คุณบงกชกรคูณตีสอนหรือว่าพี่หญิงเนี่ยบริจาคมา1ใบ 2,000 บาทนะแล้วก็เนี่ย คุณไมตรีนินละไมบริจาคมา1ใบ 2,000 บาทและที่สำคัญโอ้โห ผู้ใหญ่ใจดีเศรษฐีใจบุญนะคุณ วุฒิเฉลิมฉัตรวิเชียรเนี่ยวันนี้ คู่สามีภรรยาเนี่ยบริจาคโลงศพ2ใบ นะให้กับจุดศรีนรงค์ไป2ใบแล้วก็เนี่ย ผ้าขาวห่อศพอีก10ผืน ช่วยเหลือยามยากผ้าผืนสุดท้ายปลายที่มั่นแล้วก็เนี่ยฮะ บ้านหลังสุดท้าย
ความจริงมีอีกอยู่อย่างหนึ่งนะพี่โจที่เราจำเป็นต้องใช้มากเลย
ยังไง อะไร
เพราะว่าเราเน้นส่งศพผู้ยากไร้ใช่ไหมแล้วเราเดินทางไกลเนี่ย
ซิป
กลิ่นใช่กลิ่น
นะเดี๋ยวพี่จัดให้เดี๋ยวรอบ
ก็ถุงซิปค่ะใบละ 350
ต่อไปเดี๋ยว จะมอบซิปห่อศพ
ได้ถุงซิปห่อศพ
ให้กับทุกๆจุดเดี๋ยวจะระดมทุนมาให้
เข้าไปในแอร์
เปิดดูหน่อยสิเลขฝาโลงอะไรเอา ดูสักหน่อย
อ๋อ
ลุ้นกันว่าจะตรงกับทะเบียนรถไหม หลายคนชอบลุ้นกันเหลือเกิน ไหมมีเลขไหม
โอ้
อ้าว
694
694
694
69อีกแล้ว 69 มาอีกแล้ว
เอามันมี 6กับ9รอแล้ว
69มาอีกแล้ว
เอาแสดงว่า1โดนถีบทิ้งสิแขกโต๊ะ4มาสิ
แขกโต๊ะ4
694นะ ก็ไปช่วยเหลือคนยากคนจนก็เป็น ก็เนาะบ้านหลังสุดท้ายเนาะ ใครมีเหรียญเอามาใส่นะฮะ คุณตุ๊กกี้ขอเหรียญขอแบงค์นะฮะ มีไหม เอามาใส่หน่อยมาใส่พี่พลสัก เปิดแล้วเขาบอกว่าไม่เปิดอย่างเดียวต้องทำบุญด้วย
แล้วต้องเอาเหรียญใส่
เอามีเท่าไหร่ก็ได้10 20ก็ได้ฮะมา32ประการ
โอ้พอดีเป๊ะ
32คือร่างกายของมนุษย์32ประการเนาะ บุญเหล่านี้ ขออุทิศให้กับเทวดาประจำสังขาร เทวดาประจำตัวทุกคนทุกท่าน ที่ได้ดูคลิปนี้ อุทิศ ให้กับพ่อแม่ครูบาอาจารย์อุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรขอบุญเหล่านี้จงสำเร็จเป็นพลวัตปัจจัยคนที่ต้องทุกข์ก็ขอให้พ้นทุกข์คนที่มีสุขก็ขอให้สุขยิ่งไปใครที่ไม่เคยมีโชคมีลาภให้หมั่นสร้างบุญสร้างทานบารมีแล้วจะมีโชคมีลาภอย่าหวังน้ำบ่อหน้าต้องสร้างบุญก่อนถ้าไม่สร้างบุญไซบุญนั้นหรือจะมาเนาะ อ่ะเอาไปลุ้นกัน
ครับ
01ใช่ไหม
เลขอะไรครับเดี๋ยว
โอ้ 61
ดูเอานี่
61
โอเคเนาะ
สายตาสั้น
61 เอา61
เอา2ตัวไปก่อน
61 61
61 2ตัวไปก่อน
6กับ9ตัวเดียวกันหรือจะมาอยู่ด้วยกันเป็น961ก็ไม่แน่916ก็ไม่แน่เอ้า
9ครับ รวยนะครับ6
139 คน ครับ เป็นยังไงท่านวอ
สวัสดีครับผม
เริ่มต้น สำหรับผมเนาะ
ครับ
โจ้ธนินทัศน์ภูแก้วก็เป็นนักข่าวธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งอะแหละเมื่อ15 ปีที่แล้วก็เริ่มต้นทำข่าวก็ทำทีมข่าวอยู่มาวันหนึ่งเราเจอ พ่อแม่ครูบาอาจารย์บอกว่าโจ้คุณทำข่าวคุณก็ได้ช่วยในระดับหนึ่ง คุณไปทำเกี่ยวกับสายบุญนะแล้วอาจารย์ผมก็ให้เลขมา ถูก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 มาเรื่อยๆมันมาจากสูตรคำนวณ อาจารย์คำนวณให้ถูกมาเยอะมาก จนกลายเป็นเลขสร้างบุญจนกลายมาทำสมาคมสุรินทร์นิว ทำสมาคมอัสดินได้ช่วยเหลือเกื้อกูลเพราะว่าอาจารย์บอกว่า สร้างบุญ แล้วบุญจะสำเร็จ นี่แหละคือ พลังอันบริสุทธิ์อะที่เราทำโดยไม่หวังอะไรอะแล้วมันจะกลับมาก็อยากจะฝากทุกคนทุกท่านเอาคำคำนี้ไปใช้เนาะ พลังความดีเริ่มที่ตัวเราเริ่มที่ตัวเราก่อนแล้วมันจะเป็นพลังบวก เนาะแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันจะก้าวข้ามไปได้ครับ
ครับตอนนี้กี่คันนะครับที่จุดเปิด
ตอนนี้มีทั้งหมด7คัน
7 คัน
มีทั้งหมด7คัน
อำเภ
คันที่8กำลังเริ่มขึ้น
ออะไรบ้างครับที่มีต่อ
อำเภอเมือง3คัน ศรีนรงค์คันหนึ่ง ท่าตูมคันหนึ่งที่โคราชคันหนึ่งรวมแล้วทั้งหมด7คันครับ
ครับ ถ้าพี่น้องอยากใช้บริการทางไหนได้บ้างครับ
ก็ติดต่อณพื้นที่ฮะอย่างสังขะก็มีเบอร์เนี่ยติดต่อแล้วก็ไปดูที่เพจสมาคมสุรินทร์นิวไปดูที่เพจสมาคมอัสดินครับก็จะช่วยเหลือสำหรับศพที่ลำบากยากไร้ยากจนคน
ครับ
ยากไร้ยากจนจริงๆเราช่วยฟรีนะแต่ถ้าใครพอมีก็ช่วยค่าน้ำมันช่วยไปเลี้ยงเด็กไป นะ ก็มีทั้งสองสมาคมเนาะสมาคมสุรินทร์นิวแล้วก็สมาคมอัสดินพลังความดีเริ่มต้นที่ตัวเราครับ
ครับขอบคุณมากครับผม
ครับ โอเคแล้วก็หรือว่าที่สายตรงเบอร์นี้นะเดี๋ยวดูว่าในรถเนี่ยเราเห็นทะเบียนรถแล้วเนาะ
เรามาดูรถ
อาจจะมา2ตัวหรืออาจจะมา3ตัวไม่แน่นะ ต้องใช้คำว่าไม่แน่เพราะว่าโจ้ไม่เคย ฟันแบบ 100% ว่ามันจะมาหรือไม่มาเนาะมันอยู่ที่บุญวาสนาบารมีที่ทุกคนทุกท่านเพียรสร้างเพียรทำเนาะ แข่งบุญแข่ง วาสนามันแข่งกันไม่ได้ก็หมั่นสร้างหมั่นทำก็แล้วกัน นะครับเนาะ ใครอยากร่ำอยากรวยก็บอกให้ทำทานนะอยากอยู่นานให้ทำบุญ อ่ะมาดูหน่อยในรถมีอะไรกันบ้างเราใช้บริการไปแล้ว1เคสเนาะ
ค่ะ
มีมา1เคส อ่ะก็สภาพ ใหม่เอี่ยมอ่อง 100% นะใหม่เอี่ยมอ่องก็เตียง stretcher มีทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็เครื่องผลิตออกซิเจนเครื่อง suction ยังไม่ได้เซ็ตเลยเพราะวันนี้เพิ่งเปิด เพิ่งมอบรถอย่างเป็นทางการซึ่งสมาคมอัสดินก็มอบเครื่องดูดเสลดมอบเครื่องผลิตออกซิเจนมาให้แล้วก็ถังออกซิเจนมาให้นะแล้วก็ถุงยาก็พื้นที่เตรียมเนาะ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะ ได้ไปช่วย ศพยากไร้ยากจนกลับบ้านกลับภูมิลำเนาเนาะ
สร้างบุญต่อไป
สร้างบุญต่อไปเป็นบุญต่อบุญ ใครอยากช่วยก็ช่วยผ่านสมาคม
ค่ะ
สุรินิวช่วยผ่านจุดนั้นๆไปเนาะอย่างน้อยคนมี แต่คนไม่มีคิดดูว่าเงินจะซื้อโลงใบหนึ่งไม่มีนะเงินจะซื้อผ้าห่อศพสักผืนไม่มีเพราะฉะนั้นการให้โดยไม่หวังสิ่งตอบแทนผมเชื่อว่า มันเป็นมหากุศลเป็นบุญที่ยิ่งใหญ่นะ
อันนี้เคสที่เราไปส่งมานี้เหมือนธรรมดานะตายายสองคนอยู่บ้านนะเหมือนธรรมดานะตาปวดท้อง
อืม อืม อืม
แต่เราถามกลับเมื่อคืนนี้เขาบอกว่าหมอบอกว่าถ้ามาไม่ทันตาย
อืม
อืม
นั่นแหละได้ช่วยไปเนาะ
แกเป็นไอเนี่ยไส้อุดตัน
อืม
แกก็เดินได้ปกติแกก็บอกแค่ว่าปวดท้องปวดท้องแค่นั้นเอง
เอ๊ะคันนี้มากับเลขอะไร
คันนี้มากับเลข
เลขอะไรนะที่ถูกกันเยอะๆแล้วก็ได้ทำอ่ะ
อ๋อที่ถูกแล้วได้รถคันนี้มาคือเลข06
อ๋อถูก 06เนาะ
06
ใช่เพราะว่าน้องเปิดบริจาคว่า
เออ
จะ จุด006นะคันที่6 ของสังขะ
แล้วอาจารย์ทาเยก็ให้ 06ด้วย
ใช่อาจารย์ไทยเองก็ให้06ด้วยออก 06
เนี่ยก็ถูกออก06
คันนี้ได้มาจากเลข06
เลข06แล้วก็มันเป็นคันที่6จริงๆเอาอย่างน้อยยังมีเลข6อยู่ใช่ไหม
ใช่แล้วก็เป็นคันที่6 ใช่
6อะไรก็เอาปิดให้ดู
อ่ะ
ดูอีกรอบนึง
อีกรอบนะอย่าฮะ
ไม่จำเป็นต้องเชื่อทั้งหมดนะฮะความเชื่อคือความศรัทธาจะงมงายหรือไม่งมงายอ้าวรอผล
อ่ะ
ผมว่าอาจารย์ทาเยมาให้แค่นี้แต่ว่าผมว่าเอ๊ะมันอาจจะ เอา4 บวก 3เป็นเท่าไหร่
7
7
761เลขสร้างบุญนะ
761เลขสั่ง
ใช่ไหม761 76 761เราเคยรวยกับ เลขสร้างบุญมาแล้วนะ761 3 บวก 4หรือมันจะมา361 316 416 461ก็ได้ไม่แน่เอาแต่ว่าถ้าอาจารย์ไทยแกบอกขนาดนี้
ใช่
เอา2ตัวไปก่อน3ตัวไปหาเอาเนาะโอเคฮะลากันไปสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับผม ถ้าชอบก็จัดไปนะครับคุณผู้ชมนะครับ สมาคมสุรินทร์นิวสมาคมอัศรินนะครับสำหรับ สุรินทร์ทีวีกับพี่โจ้นะครับ มาได้มอบรถตู้สังขะอยู่ที่ จุดสังขะนะครับทุกคนนะครับเป็นเพื่อ รับ ผู้ ป่วยแล้วก็ รับศพผู้ยากไร้นะครับก็มาได้นะครับคันที่6นะครับทุกคนคันที่6นะครับ สมาคมสุรินทร์นิวได้มาจอดไว้ที่ตู้ทางหลวงสังขะนะครับเป็นคันที่6